มาแล้วมาแล้ว
มันขึ้นยัง
มาแล้วมาแล้ว
ลูกค้าเข้ามาดันหนึ่งเลยจ้าลูกค้าเข้ามาก่อน ขึ้นแล้ว โอ้ไม่ขึ้นผู้ดูสักคนเลย เป็นไรวะอะไรสวัสดีค่ะลูกค้าเข้ามาดันหนึ่งได้เลยนะแม่มีแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านนะคะมีแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านรายการแรก LSS ไปเลย รายการแรก LSS ไปเลยอย่ารอคนเข้ามาแป๊บนึงนะมีแจกโค้ดส่งฟรีนะเนยบอกลูกค้าในกลุ่มหน่อย ไม่แจกโค้ดอะมีแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านลูกค้าอย่าทายเลขพี่ทำเลขให้3ตัวดิ ทำเลขให้3ตัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พัชราภาสวัสดีค่ะพี่น้ำรายการแรกต้นเปิด LSS ให้เลยแต่ว่าก่อนเปิดนะคะลูกค้าทายเลขมา3ตัวแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านค่ะพี่ งานเซ็ตมือหนึ่งหมดแล้วค่ะพี่จะเหลือเป็นเสื้อขอบแล้วก็วันนี้มีกางเกงขาสั้นมือหนึ่งให้ด้วยเดี๋ยวจะไลฟ์เพิ่มเติมให้ดูเพราะว่ายังไม่ได้เปิดเลยราคาเดือดมากถ้าเป็นขาสั้นมือหนึ่งแต่ว่าขายาวเหลือไม่เยอะแล้วนะแม่ขายาวมือหนึ่งก็ยังมีเพราะว่าลูกค้าเอาไปอัพได้คือหลักร้อยเลยขายาวต้นส่งให้ลูกค้าตัวละ67 บาทเองแล้วขั้นต่ำแค่20ตัวรอเลย พี่หนูน้อยสวัสดีค่ะ ลูกค้าทายเลข3ตัวนะคะพี่ทายเลข3ตัวแจกโค้ดส่งฟรี5บ้าน ทายเลข3ตัวแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านค่ะทายมาได้เลยทายมาได้ทำแล้วใช่ไหม
มาแล้วค่ะ
ทำเลขแล้วใช่ไหม
ทำแล้วทำแล้วทำมาเลย
ทายมาได้เลยลูกค้าทายเลข3ตัวแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านนะคะ
จะมีอีกไหมคะเซต
งานเซ็ตมือหนึ่งยังไม่มีกำหนดเข้าเลยลูกค้าเอาเสื้อไปขายก่อนได้ไหมเอาเสื้อไปขายก่อนไหม ทายเลขมาได้เลยแม่3ตัวแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านโอเคอย่าระหว่างนี้หนูแกะรอนะแกะเลย มาจ้ะ ทายได้ทุกเลขยกเว้นเลข777ลูกค้าทายได้ทุกเลขยกเว้นเลข777นะ3ตัวค่ะพี่แจกโค้ดส่งฟรี5บ้าน แจกโค้ดส่งฟรี5บ้านอนุตัดรอเลย
LS นะ
นี่รายการแรก LSS นะคะลูกค้าแจกโค้ด
เพิ่งมาค่ะสวัสดีค่ะพี่อรัญญา
พี่อาริยามาทานแม่หนูก็เพิ่งมา มาค่ะแจกโค้ด5บ้านลูกค้าทายเลข3ตัวนะคะพี่ทายเลข3ตัวรายการแรกหนูเปิด LSS ให้เลยระหว่างรอพี่ทายนะระหว่างรอทายขอเปิด LSS ให้เลยหนูจะเปิดให้2ก้อนนะคะพี่วันนี้จะเปิดให้2ก้อนนะ มา ทายเลข3ตัวเลยจ้าแจกโค้ดส่งฟรีตั้ง5บ้านก้อน40กิโลนะคะพี่ก้อน40กิโลนะอยากให้ดูชั้นผ้า แป๊บนึงนะ ตีป้ายกระดาษทิ้งไปยัง ลูกค้าป้าย GLAM นะแม่ป้าย GLAM นะจ๊ะนี่ป้ายนี้นะคะลูกค้าป้ายของทางร้านนะป้ายของทางร้านโรงงานใหม่เดี๋ยวมาลองดูงานกันว่างานจะเป็นอย่างไรโอเคไหมระหว่างนี้พี่ใบเตยสวัสดีค่ะทายเลข3ตัวมาทายเลข3ตัวแจกโค้ดส่งฟรี5บ้านตอนนี้มีคนถูกสักตัวยัง
อย่างไม่มีคนถูกแล้วคนเราเห็น
เลยเหรอ มีคนถูกแล้วคนหนึ่งใครเอ่ยอุ้ยฉันพลาดดือมากเธอ
เหลืออีกสี่บ้าน
เหลือโค้ดส่งฟรีเหลือ4บ้านสุดท้ายกติกาการทายนะคะพี่ทายเลขมาแค่3ตัวเท่านั้นทายถูกระบบดูดพี่ได้โค้ดส่งฟรีไปเลยโค้ด1โค้ดใช้ได้ต่อ1ลูกนะคะพี่โค้ด1โค้ดใช้ได้ต่อ1ลูกนะคะอย่าเปิด LSS ให้เลย
เป็นคนถูกแล้วหนึ่งคนนะคะเหลือสี่บ้าน
มา นี่จ้ะ พิดแผ่นกล้องขึ้นให้หน่อยไม่เห็นชั้นผ้าแล้วใช่ไหมหนูขอถ่ายคลิปไว้หน่อย เห็นชั้นผ้ากันแล้วใช่ไหมจ๊ะต้องขอถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อยมันสวยอ่ะ
จ้า
ถ่ายเลยพี่ชั้นผ้าสวยมากสวยแบบว่าสวยฉ่ำอันนี้คือแบบว่าไม่โรงงานเนี้ยไม่ได้แยกดำออกให้นะลูกค้าแต่คืออันนี้สี original โรงงานเขาเลยพี่ดูดิขนาดไม่ได้แยกดำออกยังเกินเรื่องเบอร์นี้นี่นะจ๊ะ รายการแรก LSS นะคะระหว่างนี้ทายโค้ดส่งฟรีได้3เลขนะ3เลขเหลืออีก4บ้านสุดท้ายสวย ก้อนนี้สวย หนูจะเปิดให้พี่2ก้อนโอเคไหมอะ หนูจะเปิดให้พี่2ก้อนราคาหนูแจ้งเลยนะ LSS ป้าย GLAM นะคะพี่ป้าย GLAM นะมีแค่ มีไม่เยอะรอบนี้มีไม่เยอะเพราะว่า test งาน ให้เติ้ลพูดได้ลูกค้ารอบนี้ LS มีไม่เยอะนะคะพี่เพราะว่า test งานราคาหนูแจ้งเลยนะ40กิโล250ตัวบวกลบ LSS ป้ายแกรมของทางร้านนะคะพี่ราคา 3,190 ค่ะถูกนะ
ถูก
ลูกค้าขาราคา 3,190 ต้นเริ่มเลยนะต้นเริ่มเลยระหว่างนี้ลูกค้าทายเลขได้ยังเหลืออีก4บ้านสุดท้ายทายเลขแจกโค้ดส่งฟรี
ผิดอัน
ใส่ยังไงวะอ๋ออย่างนี้อย่างนี้นี่จ้ะ นี่นะ
เสียเวลาลูกค้าก็ทายมาเลย
ใช่ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาเธอทายเลขมารอเลย
โค้ดหรือสามบ้านนะ
บ้านสุดท้าย
หนูดึงงานให้ดูรอนี่จ้ะป้ายแกรมนะคะพี่เอากระดาษไปเขาดูอีกรอบสิ ป้ายแกรมนะป้ายแกรมพิษมาถือกระดาษให้หน่อย นี่ให้เขาโชว์
เซอร์มากกัน
ใช่เขาติดเทปมาอย่างหนาเพราะว่ากลัวมันขาดไง อันนี้คือยังขนาดติดเทปมาแล้วนะ อันนี้งานแก่เห็นไหมเห็นปะมีเหมือนเดิมนะหัวหางกลางแก่ระหว่างนี้ฉันรื้อรอนะ
เดี๋ยวจะเปิดดูสองก้อน
ใช่เปิดให้ดู2ก้อนราคาแค่ 3,190 ค่ะพี่ 3,190 โรงงานใหม่นะจ๊ะมาดูงานกันแล้วก็ลูกรีวิวต้นส่งให้ฟรีโอเคไหมลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีระหว่างนี้ยังทายเลขได้นะคะเหลือกี่บ้าน
เหลือสาม
เหลืออีก3บ้านสุดท้ายทายเลข3ตัวแจกโค้ดส่งฟรีค่ะนี่ค่ะ
ลูกค้าในกทสามารถด้านหลังคือด้าน
ด้านหลังคือ LSS ลูกค้าป้ายแกรมค่ะ
แรม
นี่
ไป
ด้านหลังคือ LSS ป้ายแกรมเดี๋ยวพี่ไปยืนฝั่งนู้นเลยให้น้องหลบไป ไปสิลบ
ใช้ได้ถึงวันไหนคะโค้ดส่งฟรี
โค้ดส่งฟรีใช้ได้วันนี้ลูกค้าใช้ได้วันนี้นะ
วันนี้เท่านั้น
นี่มันจะมีทั้งขอบทั้งเต็มตัวเหมือนเดิมพี่ขาให้ดูนี่นะจ๊ะก้อนนี้นะใครมาไม่ทันตอนเปิดกระสอบเธอย้อนกลับไปดูได้เมื่อกี้แป๊บหนึ่งนี่จ้ะ
เฮ้ยทำไมหลุดเครื่องตอนนี้
อุ้ยน่ารักเนอะผ้าสะอาดลูกค้าขาโรงงานนี้ผ้าสะอาดมากอุ้ยสวยว่ะ
คนส่งฟรีเหลือ2 บาท
อ่ะโค้ดส่งฟรีเหลือ2บ้านสุดท้ายค่ะ LSS ป้ายแกรมนะคะพี่ป้ายแกรมของทางร้านนะ 3,190 บาทลูกค้าได้250ตัวบวกลบนี่จ้ะมีไม่เยอะนะแม่มีไม่เยอะนะบอก rate เลยนะลูกค้าใครอยากได้มากกว่า rate นะคะเริ่มต้นที่ไหนวะ
10 ก้อน
เริ่มต้น10ก้อนใครเอา10ก้อนคือได้ส่วนลดก้อนละ100บาทใครเอา10ก้อนได้ส่วนลดก้อนละ100บาทแล้วล็อตนี้ต้องเอา20ก้อนขึ้นถึงจะลด200โอเคไหมเอา20ก้อนขึ้นถึงจะลด200นะคะเพราะหนูมีไม่เยอะมันมีไม่เยอะลูกค้ารอบนี้นี่นะ
มา test มา test
ใช่เอามา test มาจ้ะบอก rate แล้วนะ10ก้อนลด100เอามากกว่า20ลด200โอเค
มีแค่2 rate
ใช่มีแค่2 rate เลยไม่มีมากกว่านี้แล้วนะมีแค่2 rate เพราะของมีไม่เยอะนี่จ้ะ
ส่งจากจังหวัดอะไรคะ
ส่งจากกรุงเทพครับนี่
อยู่ใกล้มารับได้นะ
มารับได้นะนิมิตใหม่ 42
ลูกค้าในตอตอบ้านฟ้าได้เลยนะ
ใช่ลูกค้าในตอตอสั่งสินค้าบ้านฟ้านะคะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ตอตอหรือว่ามาที่มุมซ้ายด้านล่างได้เลย TP เสื้อผ้ามือสองยกกระสอบมันจะมีรูปขึ้นไว้อยู่โลโก้นะแม่โลโก้ร้านนะจ๊ะ อุ๊ย แต่ว่าป้ายเนี้ยเขาติดไอ้นี่นะสายเดียวกับกล้ามนะแม่สายเดียวกับกล้ามนะถ้าใครไม่ชอบสายเดียวกับกล้ามให้เล่นล็อตอื่นเพราะว่าล็อตเนี้ยเต้นไม่ได้เขาแยกสายเดียวกับกล้ามออกมาก็คือมันจะมีรวมในนี้เลยโอเคไหมนี่ อุ๊ยอันนี้ผิดด้านปะวะอ๋อถูกแล้วนี่จ้ะนี่จ้ะจะมีให้รวมในนี้เลยราคาแค่ 3,190 นะคะแม่ 3,190 เท่านั้นดูไปเรื่อยๆได้เลยเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ติดอย่างเงี้ยเสื้อกล้ามอ่ะถ้าใครไม่ชอบล็อตเนี้ยที่มันมีติดอ่ะให้แม่เอาล็อตหน้าเพราะว่าล็อตเนี้ยต้นไม่ได้แยกสายเดี่ยวไหมพรมออกมาโอเคไหมนี่
แล้วนี้ส่งของวันไหน
ส่งวันนี้ลูกค้าโอนก่อน4 โมงส่งวันนี้อย่าลืมอย่าลืมลูกรีวิวส่งฟรีจ้า ลูกรีวิวส่งฟรี 3,190 เท่านั้นลูกค้าหาราคามันไปไกลแล้วนะอันนี้เพราะว่ามันหายากล็อตหน้าต้นอาจจะขึ้นโอเคไหมล็อตหน้าต้นอาจจะขึ้นให้ลูกค้ารีบเอาถ้าชอบล็อตนี้ให้เอาล็อตนี้โอเคนะถ้าชอบล็อตนี้ให้เอาล็อตนี้เนี่ยเห็นปะแขนกงแขนกูดล็อตนี้มีติดนะคะพี่สายเดี่ยวแบบนี้เพราะว่าต้นไม่ได้แยกสายเดี่ยวออกมาไม่ได้แยกเป็นสายเดี่ยวไหมพรมออกมาอุ๊ย
ลูกอะไรอ่ะ
สายเดี่ยวขนมิงน่ารักมากสีดีด้วยนะและผ้าสะอาดเนอะลูกค้ามันมีทั้งหัวหางกลางแก่นะหัวหางกลางแก่ใช่เหมือนเดิมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยหัวหางกลางแก่บางลูกแบบว่าหัวออกแบบว่าเยอะเวอร์ไปเลยอะไรอย่างนี้อันนี้ไปกลับไปเก็บนิดนึงนะนี่ 3,190 นะคะพี่มีสายเดี่ยวมีกล้ามติดนะมีสายเดี่ยวกับกล้ามติดนะจ๊ะนี่จ้ะ แต่สีน่ารักลูกค้าผ้าสะอาดมาก ถ้า ลูกค้าได้แบบว่าเสื้อตาเล็กตาน้อยเยอะแม่อาจจะได้เกิน250ตัวนะแล้วทุนลูกค้าก็จะแบบว่าถูกไปอีกไปห้อยค่ะ ทุนลูกค้าก็จะถูกไปอีกโอเคไหมลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีนะคะพี่ลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีนะเดี๋ยวเปิดรหัสลูกรีวิวไว้ให้น่ารักเนอะ
ทุกคนถามว่าวันนี้เปิดรายการอะไรบ้างคะน้องเติ้ล
นี่ feel ผ้าแน่น ลูกค้าวันนี้มีลิซ่ามียืดขาวมียืดขาวมี LSS 2ก้อน มีอะไรอีกมีเอียมยีนมีมือหนึ่งลูกค้าวันนี้เปิดเยอะมากขาวแฟชั่นถ้าใครอยากดูแจ้งได้นะจ๊ะ
ด้วย
ใกล้จะหมดแล้ว
ใช่จะหมดแล้วลิซ่ามันเหลืออยู่4ก้อนมั้งอยู่หนูเปิดให้นี่อันนี้เต็มตัวแบบผ่าข้างพี่ขาดูมันได้ทั้งเต็มตัวทั้งขอบขอบเยอะขอบน้อยคือแล้วแต่ก้อนโอเคไหมอันนี้เป็นปลาไหลเป็น feel ปลาไหลนิดนึง นี่จ้ะ
เอาโค้ดของฟรีหมดแล้ว
โค้ดส่งฟรีหมดแล้วจ้าเอาลูกรีวิวได้นี่ในงานแก่เพราะลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีลูกรีวิวต้นส่งให้ฟรีนะเอาลูกรีวิวแทนได้นี่จ้ะอย่าเปิดให้ดู2ก้อนของป้ายนี้เพราะว่ามาใหม่ ไม่
วันนี้มีงานแบ่งไหมคะ
มีงานแบ่งจ้าโอ้ย <laughs> ขี้เกียจกลับตะเข็บอะ
มียืดข่าวไหม
ยืดขาวมีค่ะป้ายนี้เลยเดี๋ยวหนูลองเปิดงานให้ดู
มีฮูดไหมคะป้ายนี้
นี่นะเอาล่วงหมดแล้ว
ฮูด
ฮูดยังไม่มีแม่ฮูดต้องรอเล่นตู้ทันดาวันกับตู้วานเลยถ้างานหน้าหนาวหนูจะเล่นแค่2ตู้เลยลูกค้าเพราะว่างานมันสวย นี่จ้ะ เออสีดีจริงนุ้ยผ้าแน่นมากลูกรีวิวส่งฟรีนะโอ้ยล่วงลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะคะพี่ 3,190 บาท 3,190 อันนี้คือแฟชั่นเฉียงนี่นะไปผูกเอวได้แฟชั่นแบบ feel เฉียงเฉียงอันนี้นะจ๊ะ
สายเดียวไหมพรมมีไหมคะวันนี้
สายเดียวไหมพรมวันนี้ไม่มีลูกค้าอีก2วันตู้ลูซี่เข้า
ดูสิ
นี่อีก2วันตู้ลูซี่เข้าเอาป้าย GLAM ไปก่อน ใครไม่ทันก็ค่อยไปเอาตู้ลูซี่อีกรอบหนึ่งสวยนี่จ้ะ 3,190 ลูกรีวิวต้นส่งให้ฟรีนะคะพี่ดูงานดิเนี่ยพี่ดูผ้าแน่นพี่ดูผ้าแน่นแบบเต็มตัวแบบนี้
เอาหลังตอนนี้ก่อนไหม
มาเอารหัสก้อนนี้เลยพี่ค่ะมีไม่เยอะนะคะย้ำอีกรอบว่ามีไม่เยอะอันนี้น่ารักมากเป็นขอบ
ส่งฟรีนะคะ
ใช่ก้อนรีวิวส่งฟรีค่ะลายทางฉ่ำพี่ผ้าแน่นก้อนนี้นะรหัสใครเอาส่งฟรีนะคะรอเรือมอม้า4ค่ะพี่รอเรือมอม้า4ใครจะเอาก้อนนี้คือพิมพ์รอมอ4ได้เลยนี่จ้ะหนูเปิดให้ดู2ก้อนนะคะพี่ใครมาไม่ทันดูก้อนเนี้ยเอาอีกก้อนหนึ่งได้
ก้อนนี้จะเปิดต่อเลยไหม
เปิดไปเลย
คือแบบอะไร
รอมอ4รอมอ4แม่
รอเรือมาสี่ลูกค้า
เออ
โอเคมีคนได้แล้วครับ
โอเคมีคนได้แล้วหนูเปิดรหัสก้อนใหม่เลยนะคะพี่ใครไม่ทันก้อนรีวิวหนูเปิดรหัสก้อนใหม่เลยนะหรือใครยังไม่โอ้ยยังดูไม่สะใจอยากดูอีกก้อนหนึ่งก่อนได้พี่รอก่อนได้เพราะว่าหนูจะเปิดก้อนใหม่อีกก้อนหนึ่งให้ด้วยแต่ในขณะนี้ก็ระหว่างคนที่โอเคกับงานในตอนนี้แล้วก็คือ F ก้อนใหม่ได้เลยนะเผื่อใครกลัวไม่ทันเนาะ ลูกค้าหาก้อนใหม่ ก้อนใหม่ 3,190 นะคะพี่ก้อนใหม่ 3,000 เฮ้ยหักออกลูกหักแล้วใช่ไหม
เอาเรือ
3,190 ไม่ได้ส่งฟรีนะคะก้อนใหม่จะล่วงวะ250ตัวบวกลบ
อันนี้รีวิว
นี่จ้ะก้อนใหม่มา
ลูกค้าถามว่าแกมงานจีนใช่ไหม
ใช่ใช่แม่ถ้า กันที่มันเป็นลูกเล็ก40โล45โลคืองานจีนทั้งหมดลูกค้าขางานเกาหลีแบบ 100% เกาหลีที่อาจจากโรงงานเกาหลีจริงๆเขาจะไม่ทำลูกที่มันต่ำกว่า80โลลูกค้าอันไหนที่80กับ100เป็นเกาหลีเลยแต่ถ้าน้ำหนักน้อยกว่า80จะไม่มีทางเป็นเกาหลีแท้ 100% แน่นอนเพราะว่าเขาจะไม่ทำมันผิดกฎหมายโอเคไหม มา เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
ราคาเท่าไหร่
3190ลูกค้าขา3190เนี่ยหนูขอโชว์อีก5ตัวเปิดรหัสเลยนะก้อนใหม่นะก้อนใหม่ 3,190 ค่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
คอมมือหนึ่งลูกค้า
มารหัสก้อนใหม่มาจ้ะอันนี้ต้องเอาหัวเข่าดันนะ
นี่เปิดกี่ครั้งครั้งหรือสองครั้ง
เปิดไปเลย
ครั้งเดียวไปเลยเหรอ
เปิดไปเลย เปิดรหัสรอบเดียวนะคะจำกัดจำนวนหรือเปล่าบอกกฎกติกาลูกค้าด้วยนะคะ
จะจำกัดไหม
แล้วแต่พิษอะ
ไม่อะ
ไม่จำกัด F เลยลูกค้าฟังนะอันนี้งานหางพี่ตีเป็นหางได้
ไม่รู้จะหมด
ต้นไม่จำกัดจำนวนนะคะพี่ 3,190 ลูกค้าถามค่าลูกรีวิวใครได้
คุณนัทธิดา
น่ารักน่ารักจริงลูกค้าต้นไม่จำกัดจำนวนนะคะUniqlo 3,190 โอเคไหมลูกรีวิวส่งฟรีขายไปแล้วอย่าเปิดลูกใหม่ให้นี่ก้อนใหม่ต้นไม่ได้ส่งฟรีนะจ๊ะรหัสมา กม8เธอ
ตกแปดนะ
กม8ลูกค้าขาก้อนใหม่กม8 F เลย10ก้อนลดส่วนลดลูกละ100มากกว่า20ลด200ค่ะพี่มีแค่2เลทนะรอบนี้มีแค่2เลทมันมาน้อยนี่นะเอามาเอาอีกลูกนึงมาเปิดจ้ะลูกค้าจะได้ดูชั้นผ้าทั้ง2ลูก นี่ค่ะ
กม8ลูกค้ากม8
ไอ้มันมีแบ่งเลยนะมีแบ่งของสายป่าน
หนึ่งไปหนึ่งแล้วก็สายพานหนึ่ง
ใช่ของสายป่านอะ
หมด
อุ้ยเนาะฮะ
หมดแล้ว
ยังไม่ทันเปิดลูก
ของแท
จริงเห้รออุ้ยเหลืออีกลูกนึงลูกรีวิวนี่ไง
เหลือลูกหนึ่งลูกรีวิวลูกค้า
เอาขึ้นมาเปิด จริงปะเนี่ย
จริง
ลูกค้าถ้ามันไม่ระบบไม่ดูดไปแปลว่าหมดนะ
จริงเหรอ ใคร เอาจริงปะเนี่ย แม่เหลืออีกก้อนหนึ่งก้อนนี้ก้อนใหม่หมด ก้อนใหม่หมดลูกค้ามามันมาเยอะแล้วนะมันมาเยอะแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวรอลูซี่มีไหมพรมเหมือนกันลูกค้า
ตู้ลูซี่ รออีก2วันตู้ลูซี่มาจ้ะ
ใช่ไหมโก้โอเค
ก้อนนี้ส่งฟรีด้วยนะก้อนรีวิว
มา
พิดแผ่นให้เขาดูชั้นผ้าหน่อย ลูกค้าค่ะใครไม่ทันก้อนใหม่เอาก้อนรีวิวได้อุ้ยขอบคุณค่ะ
สุดปังเนาะ พี่อรัญญาบอกสุดปังลูซี่แอนขอบคุณค่ะ
เอาก้อนรีวิวแทนได้
ไหมพรมแฟชั่น
นี่หมุนให้เขาดูได้ไหม หมุนอีกด้าน
ตู้ทานตะวันมาเมื่อไหร่คะ
ตู้ทันตะวันมันออกมาแล้วเนาะ
กำลังจะออก
ลูกค้าตู้ทันตะวันนะมันอยู่บนเรือแล้วอะหมุนให้เขาดู
ลูซี่มียืดขาวไหมคะ
มีแม่วันนี้ก็มียืดขาวเดี๋ยวเปิดให้อ่ะ
ยืดขาวไส้แกงก็คะ
ใช่
นั่นไง
ลุ้มเหรอไอ้ลุ้มพูดอะไรวะ หมุนให้เขาดูโอเคก้อนรีวิวที่2ค่ะป้ายแกมเพราะว่าเดี๋ยวน้องมาอีกเอาปรับขึ้นเลยเดี๋ยวน้องมาอีกจ้ะรอได้เลย อุ้ยน่ารักเนอะผ้าขนแน่นอะมาลูกที่2 3,190ส่งฟรีค่ะพี่ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีส่งฟรี
มีงานแบ่งไหม
มีแบ่งแม่หนูเปิดแบ่งให้
เอาไปแบ่ง
มีแบ่งด้วย หารราคาหาร2แล้วก็บวกค่ากระสอบไปเลยพี่สวยมากเอาจริงอันเนี้ย โอ้โห
อ่ะ แบ่ง
ลูกค้าฟังนะไม่ใช่ก้อนนี้นะแบ่งนะคะมีแบ่ง20กิโลไหมพรม LS ป้ายแกรมเลยแบ่ง20กิโลราคา
650
1,650 บาท 1,650 นี้พี่ได้ประมาณ125ตัวบวกลบค่าส่งแค่120ถึง150โอเคไหมแบ่ง20กิโล 1,650 บาทรหัสบอใบไม้มอม้า2ค่ะพี่บอใบไม้มอม้า2โอเค เริ่มแล้วนะ
โบยไม้มอมาสอง
ใช่ใครเอาแบ่งนะบอใบไม้มอม้า2ค่ะพี่แล้วเดี๋ยวก้อนนี้หนูเปิดให้ก้อนรีวิวเหลือก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้วนะก้อนใหม่ก็หมดนะแม่หมดปะกี้
มีลูกค้าถามว่า LSS ลูกหนึ่งยังไงคะ
F ลูกหนึ่งยังไงลูกค้าต้อง F ลูกนี้แล้วเพราะว่าลูกใหม่ต้นเปิดรหัสไปแล้วมันหมดเดี๋ยวต้นจะเปิดรหัสแล้วพี่ก็พิมพ์ตามที่ต้นพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกใหม่มันหมดแล้วนะพี่หนูเปิดไปเมื่อกี้ถ้าจะเอาพี่ต้องเอาลูกนี้เลยนะเดี๋ยวพิมพ์ตามที่ต้นพูดเลยพิมพ์แบบไว้เลยนะห้ามพิมพ์ผิดนะ ลูกนี้ 3,190 ต้นส่งฟรีให้ค่ะลูกรีวิวที่2 อะไรอะ
เลยจ้า
รหัสเลยนะก้อนนี้เลยนะส่งฟรีนะ
พี่แบ่งหมดแบ่งหมด
รอเรือมอมา9พี่ รอเรือมอมา9 F เลยล็อตนี้สวยสวยมาก
3,190 บาทค่ะลูกค้า
ใช่ รอม9รอม9 F ส่งฟรี
มาช้าอีกแล้วแต่รอตู้ลูซี่นะคะพี่ไม่เป็นไรนะ
อีก 2วันตู้ลูซี่มาค่ะพี่ใคร F ไม่ทันรอตู้ลูซี่ได้เลยตู้นั้นไหมพรมมาร้อยจ้ะ
สายเดี่ยวรวมผ้าไปยังคะ
มาร้อยมาร้อย ได้อย่าเปิดให้แม่สายเดียวรวมผ้ายังอุ๊ยอันนี้หนูเพิ่งเปิด LS ไป
แบ่งหมดแล้วเต็มก้อนหมดแล้วรีวิวหมดแล้ว
เอาลูกนี้ใครได้เอ่ย
ลูกนี้โกได้พี่กาญจนาคะ
เฮ้ย โอเคพี่กาญจนาได้ขอบพระคุณค่ะ confirm โอนดันหนึ่งให้ต้นนะแม่ ก้อนนี้เพราะว่าลูกรีวิววันหนูส่งฟรีนะไม่
อะไร
เอา WT มา
ตาย WP
WT ป้ายแกม
ไปแกมนะสิ
โอ้
ลายทางเยอะช่ำ
โอ้นั่งเฉยๆนานๆเดี๋ยวหักมันอะ วัน
มันเห็นปะวะ
ลูกค้าดูแมวแมวดื้อยืดดำยืดดำไม่
เห็น
ยืดดำมาตู้ลูซี่ลูกค้าอีก1-2 วันอีก1-2 วันตู้ลูซี่มาพี่ขา
ไอโก้
ไงล่ะ ระวังเน็ตมัน
นี่จ้ะฝากป้ายแกลมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
ค่าทวิตมีไหมคะ
ถ้าทวิตตู้ลูซี่น่าจะมาแม่ตู้ลูซี่น่าจะมาใช่รอนะ
เดี๋ยวรอ พี่ลองไม่เจอนานเลย
ลูกค้าน่ารักมากเลยอะ
ลูกใหม่ ค่ะ
ลูกใหม่หมดแล้วแม่
หมดแล้ว เดี๋ยวรอ
ลูกค้ารอ2 วันอันนี้งานแก่รอ2 วันตู้ลูซี่มาตู้นั้นมา100 up เลยไหมพรมอ่ะอันนี้มันมาแค่หลักสิบลูกค้ามาแค่หลักสิบ
อ่ะพอแล้วหมดแล้ว
อ่ะเก็บเลยนะมันสวยอ่ะอยากโชว์ไว้อ่ะ พี่ดูดิ
เดี๋ยวรอบหน้ามาอาจจะเปิดจอย
ใช่รอบหน้ามาเปิดจองเลยไม่ต้องมารอเติ้ลไลฟ์แล้ว น่ารักว่ะนี่ อันนี้ติดเดทมาตัวหนึ่งนะก้อนนี้ติดเดทมาตัวหนึ่ง พี่ขาลายทางช่ำ
LS หมดแล้วนะลูกค้า
ลูกค้าอีก1-2 วัน LSS เข้าใหม่จ้ะอาจจะพรุ่งนี้เลยก็เป็นได้นี่นะ
กำลังใกล้จะถึงแล้ว
ใช่อาจจะพรุ่งนี้เลยก็เป็นได้
5 4 3 2
5 4 3 2 1 ตู้รู้ที่มาแล้วค่ะนี่นะ ไม่อะลายทางฉ่ำอย่าโชว์ให้หมดก่อน นี่นะก้อนที่2นะ เอาเก็บเลยหนูไปเอา WT ขึ้นมานี่น่ารักว่ะนี่จ้ะไป บอกลูกค้าหน่อยยืดขาวลูกค้ายืดขาววันนี้ป้ายแกมนะป้ายโรงงานเดียวกับ LA เมื่อกี้ ลองเอามาลองว่างานโอเคไหมลูกค้ารอดูตามนี้ได้เลยก็ราคาเรื่องขายตามเนื้องานเลยนะมีกี่ลูก มีไม่เยอะ ลองเอามาลอง แต่อุ้ยขาวมากเลยนะนี่เลยน้องมีนายืดขาวมาแล้วลูกค้าต้นเอามาลองแค่4ลูกนะต้นเอามาลองของโรงงานนี้แค่4ลูกอย่าแม่ดูงานกันอย่ารื้อได้เลยเอากระดาษให้เขาดูด้วย เดี๋ยวรื้อดูพร้อมกันได้เลยแล้วราคาก็ยังไม่รู้นะเท่าไหร่ดูก่อน
ดูทีเหรอ
กระดาษเธอไปแล้ว
มันจะเจอนิดนึงค่ะ
ลูกค้าเอ้าขาวอยู่นะ ลูกรีวิวต้นส่งให้ฟรีนะคะพี่หนูมีให้พี่แค่4ก้อนนะหนูมีให้พี่แค่4ก้อนหนูขายยกลูกเลยนะพี่หนูขายยกลูกเลยนะนี่ใช่ไม่มีแบ่งนะอ่ะอย่ามาดูหรือดูเลยว่าน้องเป็นยังไงอ่ะมีอันนี้ติดอย่างนี้เรียกว่าอะไรสายเดี่ยว มีสายเดี่ยวติดเดี๋ยวดูนะดูงานตามนี้เลย จะได้รื้อไปพร้อมกันเพราะว่าหนูมีแค่4ก้อนลูกค้าอุ้ยสวยว่ะนี่ค่ะนี่นะเอา นี่จ้ะยืดขาวลูกค้ายืดขาว
จูมอน
โปเกมอนป้ายแท้นะ มีแค่4ก้อนนะคะพี่มีแค่4ก้อนเดี๋ยวหนูขอดูงานก่อนเดี๋ยวจะเปิดราคาให้เพราะว่าเอามา test นะจ๊ะโรงงานนี้เอามา test นะดู โรงงานใหม่โรงงานใหม่ สวยอยู่นะสะอาดอ่ะ นี่จ้ะดูไปเรื่อยๆนะคะพี่ดูไปเรื่อยๆพร้อมกันพร้อมกันเลยอ่ะมีอันนี้ติดสายเดี่ยว นี่จ้ะ ตัดสกรีนเขาอ่ะมันฉ่ำนะตัวไหนที่เป็นสกรีนอ่ะแล้วไซส์อ่ะพี่ดูเอาพี่ดูเอาพี่ดูเอานี่จ้ะ วิ
พอเหลืองไหม
นี่คอเหลืองไหมมันต้องมีตัวคอเหลืองแน่นอนลูกค้า
มันเป็นมือสองเนาะ
ใช่มันเป็นมือสองนะมันตัวคอเหลืองอะคือมีแน่นอนแต่ว่าส่วนใหญ่อะคือสะอาด
แต่ดู
แต่ว่าตัวคอเหลืองต้องมีนะจ๊ะนี่นะจะบอกว่าไม่มีคอเหลืองเลยไม่ได้นะอันนั้นคือโดนหลอกอะ
เสียงหายค่ะ
เอา
เป็นไปได้ไง
เดี๋ยวนะ
หรอ
กำลังพูด
ลูกค้าอันนี้ป้ายโอลี่นี่ค่ะ หายไหม นี่จ้ะ Hello Kitty
ไม่หาย
แม่ออกเข้าใหม่อะแล้วเขาจะได้ยินผมไหม นี่จ้ะ ได้ยินไหม
แบ่งไหมไม่ได้แบ่งเลย
ไม่มีแบ่งเลยแม่หนูมีแค่4ก้อนเอามา test เดี๋ยวพี่ดูงานพร้อมหนูเดี๋ยวราคาเดี๋ยวหนูบอกนะราคาเดี๋ยวหนูบอกเนี่ยพี่ดูดิ นี่ เจ้าหญิง นี่จ้ะ
ไม่หายค่ะโอเคค่ะ
เนี่ยดูงานไปพร้อมกันนะแม่เพราะว่ามันมาครั้งแรกอะดูดิมันมีเสื้อกล้ามกับสายเดี่ยวติดนะคะพี่โดยปกตินะยืดขาวนะคะก้อนหนึ่งลูกค้าจะได้ประมาณ280ตัวบวกลบ280ตัวบวกลบนะคะอยู่หนูเปิดราคาให้เลยนะมีแค่4นะพี่อุ้ยแบรนด์เอนต้าค่ะมีแค่4นะจ๊ะค้าไซส์นะคะพี่ค้าไซส์นะนี่ดูดิ
ลูกค้าถามว่าสายเยอะไหมคะ
สายเดี่ยวติดเยอะไหมลูกค้าดูไปเรื่อยๆได้เลยเพราะว่าหนูเพิ่งเปิดเมื่อกี้ดูไปพร้อมกันนะนี่จ้ะ
นี่มียืดดำไหมคะ
ลูซี่มียืดดำแม่อีก 1-2 วันตู้เข้าแล้วแต่ยังไม่เจอยืดเปล่าเลยนะ
อ๋อพี่นานะบอกว่าเป็นกับระบบค่ะออกแล้วเข้าใหม่
อุ้ย ใช่ใช่ออกเข้าใหม่แล้วก็หายโอ้ยลูกค้า
นี่สีมีไหมคะวันนี้
ยังไม่มีแม่ยืดสีไปรอตู้ลูซี่ได้เลย เอาจริงสะอาดนะลูกค้าสะอาดตัวไหนที่มันแบบว่าเป็นสกรีนอะก็คือสกรีนฉ่ำสกรีนเขาจะไม่ค่อยเก่าเลย นี่จ้ะ นี่อะไรเอ่ย
สวัสดีครับคุณเติ้ล
นี่นะ ราคาตั้นยังไม่แจ้งนะรอก่อนรอก่อนนึกขอดูงานก่อนเพราะว่าดูพร้อมลูกค้าเลยอันนี้งานแบรนด์นะลูกค้าแบรนด์อันนี้มีที่จีนนะที่ช็อปอะแต่ว่าตั้นไม่รู้อันนี้แท้เปล่านี่ดูเอ้ยเอาไปให้พี่ปั่นเลยชั้นผ้าที่มันร่วงอะ
อะไรมาทักทาย
เดี๋ยวมันเลอะ
เพราะว่าช่วงนี้มีเวลามาเฉียดเจียดตลอด
ใครอะ
อะไรพี่พรอะไร
พี่พรวลัยเหรอ
พี่
นี่ เธอดูแต่มันมีสายเดี่ยวติดนะคะพี่แจ้งก่อนนะป้ายนี้มีสายเดี่ยวติดนะถามว่าสายเดี่ยวกับเสื้อยืดอะไรเยอะกว่าเสื้อยืดต้องเยอะกว่าอยู่แล้วแต่มีสายเดี่ยวติดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะแม่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ยังไงเสื้อยืดก็ต้องเยอะกว่านี่นะจ๊ะ เพราะมันจะไม่ได้ชื่อว่าเสื้อขาวผสมสายเดี่ยวนะมันจะเป็นยืดขาวมีผสมสายเดี่ยวติดเอาใหม่งงมียืดขาวมีสายเดี่ยวปนมามีสายเดี่ยวปนมาโอเคไหม งานชื่อยืดขาวมีสายเดี่ยวปนมาเล็กน้อย ในก้อนหลักๆต้องเป็นยืดขาว โอเคไหมอย่าเปิดราคาให้แล้วลูกนี้ส่งฟรีด้วยลูกค้าแต่พี่ดูสกรีนกับไซส์เขาดิ นี่นะพี่ดูสกรีนกับไซส์เขาอันนี้งานแบรนด์นะเนี่ยดูดิ กาฟิลพี่ดูสกรีนกับไซส์เขานะดูตามเนื้องานได้เลยเพราะหนูเพิ่งเปิดนะคะพี่ป้ายนี้ไม่เคยเอามาด้วยนะ โรงงานใหม่นะจ๊ะอุ้ยแต่สวยนะ
มีผ้าเด็กบ้างไหมคะ
งานเด็กมีรวมบางเด็กลูกค้า Skechers นี่ Skechers จ้ะสวยอยู่นะอะไรติดนี่ นี่ค่ะ Skechers นะ Skechers เสื้อเปล่าอันนี้เสื้อเปล่านี่จ้ะแต่เป็นขอบทรงสวยมากลูกค้าก้อนหนึ่งนะคะพี่นี่เสื้อกล้ามก้อนหนึ่ง280ตัวบวกลบ280ตัวบวกลบหนูให้ราคาแค่ของรอบนี้นะแค่ของรอบนี้นะมีแค่4ก้อนนะคะพี่ไม่เปิดแบ่งนะไม่เปิดแบ่งเลยราคาแบบว่าถูกมากพี่เอาไปทำต่อได้แน่นอนเพราะว่าถึงมันจะมีกล้ามกระสายเดี่ยวติดแต่คือมันมีติดเล็กน้อยอ่ะนี่นะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะคะพี่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะแต่หลักๆในก้อนคือพี่ต้องได้ยืดขาวเยอะกว่าแน่นอนคือมันต้องปนมาแบบนิดนึงอ่ะสายเดี่ยวกับกล้ามนะจ๊ะแต่เรื่องความสะอาดคือพี่หนูตีให้พี่เลย 95% สะอาดมาก
ของมือหนึ่งของมือหนึ่งมีค่ะพี่วันนี้
นี่ นะ 95% นะคะพี่ความสะอาด
ของมือหนึ่ง ของมี
นี่จ้ะ
เจอเดิน
ดู สะอาดมากราคาเอาไปแค่ 3,190 ค่ะพี่ 3,190 นะถูกมากแล้วดูงานดิเนี่ยงานไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ 3,190 280 ตัวบวกลบนะคะลูกรีวิวส่งฟรีรหัสรอเรือขอคือ รอเรือขอไข่หนึ่งลูกค้ารอเรือขอไข่หนึ่งค่ะ Adidas นี่ค่ะรอขอหนึ่งคุณแม่รอขอหนึ่งสะอาดมากรอขอหนึ่งนะจ๊ะรอขอหนึ่งนี่ตีเป็นหางได้รอขอหนึ่งนะ
ถามว่างานเด็กรหัสอะไรคะ
งานเด็ก KS แม่ไปขอรีวิวจากแอดมินในแชทได้เดี๋ยวแอดมินส่งเพจให้
ทักมาเลย ให้
มือน่ารักรอขอหนึ่งนะแม่ก้อนนี้อ่ะมีคนได้ไปแล้ว ทำไมอ่ะ
เปล่า
ระบบไม่ดูอีกแล้วเหรอ รอขอหนึ่งนะ
โอเค
มาไปแล้วก้อนใหม่มีให้แค่3ก้อนพี่ขาสะอาดมากอันนี้หนูพูดเลยนะงานสะอาดมากอ่ะพี่ดูเนี่ยดูอยากให้ดูสกรีนก้อนใหม่ให้แค่3ก้อนไม่ใช่ให้แค่3ก้อนมีแค่3ก้อน
ไปแล้ว
3,190 ก้อนใหม่ต้นไม่ได้ส่งฟรีให้นะคะพี่มีแค่3ก้อนนะใครจะเอานะคะพิมพ์ยอยักษ์ขอไข่3ค่ะพี่ยอยักษ์ขอไข่3ได้เลยยอขอ3นะก้อนใหม่เอาจริงสวยนะเนี่ยว่าไม่ได้นะ สวยสะอาดมากเลยอะมันแค่มีกล้ามกับสายเดี่ยวปนมาแบบนิดเดียวอะแล้วราคาหนูให้พี่3190นะพี่แล้วคุ้มอะเอาจริงนะ นี่ ดูดิ
ยอยักษ์ขอไข่สาม
ยอขอ3นะคะพี่โอเคหมดเอาลิซ่ามาจ้ะ
หมด ต่อลิซ่า
ไม่เดี๋ยวต่อลิซ่าให้
คือเจ็ดแล้วว่านะ
ลูกค้าอยากดูลิซ่าหรือมือหนึ่งก่อนอะพูดมาอยากดูลิซ่าหรือมือหนึ่งก่อนแจ้งได้นะหนูขอดูอีกนิดนึงได้ไหมวิขอบน่ารักมาก น่ารักเนอะ นี่จ้ะ
ของแฟชั่นยังมีไหมคะลูกค้าถามในไลน์
ขอบมีมือหนึ่งค่ะพี่ขอบมือหนึ่งมีเดี๋ยวหนูเปิดให้วันนี้หนูรีวิวซ้ำให้ด้วยพี่สวยมากเลยนะ นี่น่ารักมาก
ลูกค้าในตัวตองในบ้านฟ้า
ใช่ลูกค้าในตอตอมา F ในบ้านฟ้านะคะพี่ยูนิโค
มือหนึ่งค่ะลิซ่าสองคนลิซ่าสองคน
มาเอาลิซ่ามาลิซ่ามา ยืดขาวแบบนี้เลยป้าย GLAM เจอกันรอบหน้า
LS หมดแล้วครับ
นี่ลูกค้าใครไม่ทัน LSS อีก2วันนะจ๊ะป้ายลูซี่มานะลูกค้าน่ารักนะเนี่ย3190เนี่ยรอบหน้าไม่ได้ราคานี้แล้วนะทั้งไหมพรมทั้งยืดขาวเนี่ยเขาทำถึงนะเนี่ยรอบหน้าไม่มีราคานี้นะเธอ
ชุดเซ็ตมือหนึ่งมีไหมคะ
ชุดเซ็ตมือหนึ่งหมดครับเก็บเลยหนูผ้าสะอาดมากไม่ติดมือเลยอะ นี่ดูดิดูดิพี่ขานี่อะไรอะโดเรมอนเนาะ
ที่
คิตตี้น่ารักอะ เสื้อขอบอ่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากขาวสะอาดลูกค้ารอบหน้าไม่ได้ราคานี้แล้วอันนี้คือแบบ test test test